ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนกระถางอีกกระถางหนึ่งนะคะ ทุกท่าน อุ้ยน้องไหมน้องไหมอย่ากัดของยายนะ มันมีหนามด้วย น้องไหมทองอย่ากัดนะคะ แล้วเราจำเป็นต้องสละ กระถางเหมือนเหมือนมันจะเหมือนมันจะยังใช้ได้อยู่แต่ไม่ใช่ความจริงต่อให้มันไม่แตกมันก็เปราะแล้วนะคะ มันก็เปราะแล้วเห็นไหมคะพอคุณลุง ตัด ก็แกะออกได้เลยมันมันเปราะแล้วมันนานแล้วล่ะนะคะ เจ้าของเดิมคงจะ ใส่ไว้นานแล้วนะคะ ป้าก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ เจ้าของเดิมคือพี่น้องเราปลูกเอาไว้ ชมไว้ดูเองที่บ้านไม่ได้ไม่ใช่ร้านขายไม้ดอกไม้ประดับนะคะอันนี้ซื้อมา จากที่บ้านของพี่น้องปลูกไว้ดูเองนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนกระถางมันเลยเปราะอยู่นะคะ ลุงกำลังแกะกระถางให้นะคะ ก็คงจะเหมือนกันนะคะทุกท่าน คงจะเหมือนกันก็คือวิธีการป้าก็จะเอา มะพร้าวสับรองก้นก่อนเพื่อให้รูรูที่ก้นกระถางระบายได้ดีนะคะแล้วก็เอา ยกลงไปเลยยกลงไปเลยทั้งดินเก่านี่แหละนะคะแล้วก็เพิ่มดินใหม่เข้าไปถ้าหากมันยังไม่ ไม่เต็มนะคะถ้ายังไม่พอแล้วก็เพิ่มเพิ่มดินปลูกดินอะไรเข้าไปแล้วก็เอาปุ๋ยใส่เหมือนเดิมนะคะเอาปุ๋ยใส่บำรุง เอาปุ๋ยใส่บำรุงแล้วเราก็เอา มะพร้าวสับคลุมอีกทีหนึ่ง เพื่อเวลาที่รดน้ำแล้วมันจะได้ชุ่มชื่นอยู่นะคะเพราะว่ามันแล้ง ฤดูแล้งรออยู่ข้างหน้านะคะทุกท่านเราก็เลยต้องหาทาง ทำให้ต้นไม้นี้อยู่ได้สวยงาม นะคะ แล้วก็ มีเยอะเลยนะคะกระถางที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ กระถางที่จะแก้ไขนี่มีเยอะเลย ไม้ของเรา อย่างเช่นอันนี้ป้าก็ ทำให้ดูครั้งก่อนนะคะมัดเข้าไปนะคะมันก็กำลังออกดอกสวยงามด้วยเหมือนกันสำหรับเฟื่องฟ้านะคะ สวยงามด้วยกำลังมีดอกจากที่ป้าเอาฟางมามัดมัดเข้าให้เป็นกระเช้าให้มันเป็นรูปกระเช้าเหมือนเดิมอะเนาะมันก็ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่หรอกไม่สวยเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ คุณลุง ถึงไหน จะต้องได้เอาดินใส่เยอะอีกไหมเอาเอาดินปลูกใส่ด้วยค่ะ เอาดินปลูกช่วยดัน เอ่อเนาะ แต่มันไอ้นั่นไปเนาะเราลืมเราไม่น่าจะเอามะพร้าวสับใส่เยอะเกินไปเนาะ โดยอันนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ โรยปุ๋ยก่อนเลยก็ได้ ปุ๋ยละลายช้า นะคะ เร่งสีเร่งโจทย์ บำรุงต้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเอามันลงนี้แล้วฉันจะดันตรงนี้ แบบกันดินกระเด็น ไหมไหม ช่วยอะไรช่วยให้กำลังใจใช่ไหม น้องโชนช่วยให้กำลังใจค่ะคุณยาย น้องโชนก็ช่วยให้กำลังใจตลอดเลยค่ะคุณยาย สวยไหมลูกสวยไหมคะแต่น้องไหมอย่ามากัดของยายเด้อ อย่ามากัดดอกไม้ยายนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับกระถางนี้นะคะเดี๋ยวคุณลุงก็จะไปฝากไว้ตรงนี้ก่อน คุณช่วยไหมคะ อุ้ยน้องไหมทำไมต้องกัดยายด้วย ไม่เอานะลูกน้องไหมทองอย่ากัดอย่าอย่าหยอกแรงอย่าหยอกแรง ทีนี้ก็ลุงน้องไหมเอาต้นอันนี้ดิฉันไปไหนแล้วเห็นแต่กระถาง
พุ่นพุ่นพุ่น
ไหน <laughs> ดูสิคะเนี่ยทุกท่าน ไหมทองขโมยต้นส้มยายมาขยี้อยู่ตรงนี้แล้วอู้ตายแล้วไหมทอง ไม่เหลือแล้วหรอคุณลุง
เออไม่ต้องเอาเนาะ
ไหมทองจอมซนจอมป่วนจริงๆเลย โอ้โห จะให้ดูนะคะทุกท่าน ดูวีรกรรมของไหมทอง ป้าอุตส่าห์เอาต้นส้มนี้ออกจากกระถางโป๊ยเซียนค่ะทุกท่าน เอามาไว้ในกระถางนี้เห็นไหมคะ ไหมทองแอบขโมยไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้กัด กัด <laughs> ตายเป็นสองท่อนเลยเสียดายมากเลยคือต้นส้มต้นนี้ติดมากับกระถางเก่าของโป๊ยเซียนค่ะป้าอุตส่าห์เอามาใส่ตรงนี้ไว้นะคะเผื่อว่าว่าจะปลูกไว้ประดับ แต่น้องไหมทองจัดการขโมยไปแล้วก็ไปกัดเป็นสองท่อนเรียบร้อยค่ะทุกท่านโอ้โหจบกัน จบเลยสำหรับเรื่องต้นส้มนะคะ จบแล้วสำหรับเรื่องต้นส้มไหมทอง เก็บ เศษวัสดุ เก็บเศษวัสดุ แล้วก็จะไปปลูกชนิดอื่นต่อไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกท่านสำหรับ โป๊ยเซียนกระถางที่สองนะคะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านเดี๋ยวป้าก็จะเอาน้ำมารดนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็สีชมพูสวย เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วก็จะฝากไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแต่งขอบบ่อเสร็จนะคะ ป้าก็จะยกไปแถวแถวบ่อน้ำนะคะ คงจะให้ความสดชื่นสวยงาม แต่ใครอย่าไป โดนเชียวน้ำนะคะโป๊ยเซียนแต่ก็จะสวยมากถ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวไปปลูกอย่างอื่นต่อนะคะ